ต่อไปขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักแท่นยืนบรรยายขยายเสียงเอนกประสงค์ ซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องลูกเต๋าขนาด ห้าสิบ เซนคูณห้าสิบ เซนตัวนี้ เมื่อถอดกล่องออกไปก็จะมีอุปกรณ์ สาม ชิ้นอยู่ภายในแท่นบนของตัวโพเดียม กล่องเก็บอุปกรณ์ และตู้ลำโพง ซึ่งข้างๆนั้นในตัวเดียวกันก็เป็นชุด Amplify ที่จะสามารถ ปรับเสียงจูนเสียงได้ โดยมี แอล อี ดี เป็นช่องบลูทูธไว้ด้วย เมื่อทำแท่นบนมาประกอบเข้าไป ก็สามารถล็อกด้วย ตัวล็อกที่ออกแบบไว้อย่างง่ายดาย ต่อไปเมื่อนำท่อนบนขึ้นมาประกอบเข้ากับ ตัวโพเดียม ด้วยสลักยึดแบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ได้ตัวโพเดียมขึ้นมาใช้งานได้ภายในหนึ่งนาที ภายในตัวแท่นบนนั้นก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งคือไมค์ handheld ไมค์มือถือ เพียงแต่เปิดสวิตช์ on ที่ตัวภาค Amplify ก็สามารถที่จะใช้เสียงได้ทันที
ครับหนึ่งสองสาม
นอกจากนั้น
หนึ่งสองสามครับผม
ยังมี ไมค์ เหน็บอกอีกหนึ่งชุดสำหรับวิทยากรที่จะใช้เพื่อความสะดวกในการที่เหน็บไว้ที่อกเสื้อ แล้วตัว receiver นั้นก็เหน็บข้างหรือใส่ในกระเป๋า
ครับผม หนึ่งสองสาม
ไว้ ก็สามารถที่จะใช้งานได้โดยสะดวก
หนึ่งสองสามครับผม
ในกรณีที่ ไม่ได้เป็นพิธีการ ในการที่จะนำตัวโพเดียมนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น ก็สามารถที่จะแยกชิ้นส่วนออกมา เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนตู้ลำโพงพร้อม Amplify เรียกว่าลำโพงพร้อมภาคขยายออกมาเป็นอิสระต่อกัน ซึ่งจะนำพาไปในยังสถานที่ต่างๆด้วยบุคคลเพียงคนเดียว หรือวิทยากร
ครับหนึ่งสองสาม
ที่จะทำการบรรยายไปในสถานที่ต่างๆได้อย่าง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผม
ลงตัว สะดวกและรวดเร็ว
ครับ
นอกจากนั้นในบรรยากาศที่ต้องการเป็นคาราโอเกะก็ดี หรือจะใช้เป็นการจัดสถานที่ให้เป็น ที่ออกกำลังกายแอโรบิก ก็เพียงแต่เอา thumb drive หรือตั้ง YouTube เข้าไปประกอบกับตัวชุด Amplify นี้ ก็สามารถที่จะทำการ จัดการ เครื่องเสียงใช้ประกอบกับคาราโอเกะหรือ การแสดง แอโรบิกแดนซ์ภายในกลางลานหมู่บ้านได้อย่างโดยสะดวก
U 盘模。
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตัวไมค์นั้น
หนึ่งสองสาม
หรือในบรรยากาศที่ต้องการจะใช้เป็นตัวบรรยาย
ครับผมหนึ่งสองสาม
ของกีฬา ก็มีปุ่มกดสามารถที่จะใช้ในตำแหน่งที่เมื่อมีการพูดเสียงเข้าไมค์
หนึ่งสองสาม
เสียงบรรเลงเพลงก็จะดับหายไป
ปิว หมอกปิวพัดปิวละลอง